กระโปรง แรกๆก็ เป็นอัดกลีบก่อนเป็นกลีบแล้วก็รีด รีดรีด ใช้น้ำยา อัดกลีบรีดมันก็ เรียบ แต่อันนี้ ผลิตมาจาก โรงงานเลย โรงงาน ตัดเย็บเสื้อผ้า เขาก็ ทำการ อัด กลีบ อัดกลีบ เปลืองผ้านะกับกระโปรงอย่างนี้เปลืองผ้ามากถ้าวัดดู อันนี้เท่ากับประมาณสัก2.5 เมตรอ่ะ แต่ เป็นยังไงล่ะ มันใส่แล้วมันสบาย ที่จริงคนผอม ก็ใส่แล้วมันก็ดูอ้วนดีแต่ถ้าคนอ้วนมันก็จะอ้วนยิ่งขึ้น ทีนี้จะทำยังไงอันเนี้ย สมมุติว่า เนี่ยนะเราใส่ขนาดเนี้ยโอ้โห บวมอ้วน ก็ต้องหาเสื้อที่มันบีบข้างล่างนี่หน่อย เมื่อเช้าเจอเสื้อบีบข้างล่างค่อยชั่วหน่อย ค่อยน่าใส่หน่อยไม่ค่อยอ้วน ใส่แล้วสบาย โปรง พลีทก็คือกระโปรงอัดกลีบ อัดกลีบ อันนี้ก็คือ เป็น สำหรับผู้หญิงใส่นะ ถ้าผู้ชายใส่นี่ ได้ไหมถ้าเขาอยากใส่ก็ได้ แต่เขาก็มองว่า มันไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดว่า ไล่บอกผู้ชายเอาไปนุ่งกระโปรงซะแสดงว่า เขาว่าประชด ก็ลักษณะเหมือน คำด่าเหมือนคำด่า คำไม่สุภาพ ที่มียิ่งกว่านี้ ก็คนฟังก็ต้องทราบเองว่าเขาใช้ว่ายังไง ผู้ชายไล่ให้ไปนุ่งกระโปรงซะ